ก็พี่ต้อง
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตป๋าก่อนนะป๋าชื่อเล่นชื่ออะไร
ปกิ
ปกติครับ
ป๋ากิตอ่ะขออนุญาตคุณพี่ด้วยขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทาน
ค่ะ
ผมขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่เบลอหน้าก็ขอให้เป็นธรรมทานก็ขอให้รวยๆนะพี่นะรวยทั้งคู่เลย
แต่ยัง
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ครับ
ผมไม่ใช่คนก็เรียกผมหมอเทวดาผมไม่ใช่หมอไม่ใช่เทวดา
อืม
ผมยินดีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรีนะ
ครับ
ทำได้ตลอดอะตลอดชีวิตอะช่วยฟรีนะ อ้าวของป๋าจุดไหนที่ผมให้ผมทำอะเป็นที่ตา
ตา
ตากับหัว
ครับผม ตา
อ้าวทีนี้
ตาขวา
ตาเนี่ย ป๋าไปหาคุณหมอไม่ต้องบอกโรงพยาบาลนะไปโรงพยาบาลมายัง
โอ้ไปหลาย
ค่าโรงพยาบาลแล้ว
5 โรงพยาบาลคุณหมอวินิจฉัยว่าตาเป็นอะไร
เลือดอุด
อุดเส้นตา
ฮะ
เลือดอุดเส้นเลือดอุด
เส้น ริ่มเลือดนะฮะริ่มเลือดไปอุด
เส้นเลือด
ตาขวาใช่ไหม
ครับ
ใช่
ตาซ้ายไม่เป็นไรใช่ไหม
แล้ว
เป็น
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยได้ไหม
ครับ
อ่ะนอนเลยนอนหงายเลยป่ะ เอาพลังจิตอัดไปให้นะว่าดีขึ้นไหม
ไม่ได้พูดจาอะไรแล้วตอนนี้ตอนหัวไม่ไหว
อุ้ยเส้นเลือดขาดนี่ฝั่งขวา ใช่ไหม เคาะเดี๋ยวก็หายแล้วนี่เอาขึ้นมาเอาหัวขึ้นมา เคาะหน่อยนะมีดหมอเคาะให้มีดหมอหลวงพ่อเดิม เลือดมันคั่งไง
อืม
มาก่อนเลย
คือเลือดไปอุดแล้ว ไอ้เส้นประสาทตามันขาดออกซิเจน หมอเขาว่างั้นนะ
อันนี้คุณหมอ
อืม
ด้านคอ
ของเราคือของเรานี่ทางด้านเจ้ากรรมนายเวรคุณหมอท่านก็แนะนำของพี่ดีแล้วแต่ผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้
ครับ ครับ
อ้าวปิดตา ซ้าย ดูตาขวาเอียงๆดูชัดไหม
เห็น
นี่มาซ้ำครั้งที่สองแล้วนะ
ใช่
ครั้งแรกเนี่ยเห็นเริ่มเห็นแล้ว นะเดี๋ยวครั้งเนี้ยดูสิเห็นเสื้อดำไหมเนี่ย
เห็น
เห็นแล้วนี่เห็นไหม
เห็นใบหน้า
เห็นใบหน้าด้วยเห็นไหม
ตอนนี้มองไม่เห็นใช่ไหมคะ
เอามองไม่เห็นเลยเขาอยู่ในเคสที่มองเห็นแต่เป็นรูตรงๆเนี่ยถ้าปิดอย่างนี้นะมองเห็นแค่รูไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไรนะถูกต้องไหมผมพูดถูกไหม
อืม อืม
อ่า
ทีเนี้ยเขาปิดตาซ้ายเขาดีตาขวาเขาไม่ดี ตอนนี้เขาต้องเอียงหน่อยนึงแล้วมอง
เพราะว่ามันเห็นตรงข้างๆเห็นตาเห็นหน้าเห็น
เห็นหน้าหรือยัง เห็นหน้าแล้ว
เห็นแล้วค่ะ
นี่คือวิชาพลังจิตจากมองเห็นเป็นรูตอนนี้เห็นเป็นหน้าแล้วโอเคไหม
อืม
อ่า
อืม
เนี่ยถ้าทำซ้ำบ่อยๆเนี่ยช่วยฟรีอย่างเงี้ยหายไวไหม
ไม่ค่ะ
อยากหายเลย
จาน
อยากหายก็ต้องมาบ่อยๆ
คอ
ขับเครื่องบินมาจาก <laughs>
ไม่มีเครื่องบิน
กำแพงเพชร มีเครื่องบินไหม
ไม่มี
ไม่มี
ซื้อเครื่องบินส่วนตัว
เครื่อง
โอ้ยจะรวยเลย
ล่อนจากกำแพงเพชรมาที่นี่
จ่ายค่าที่พักเพราะอาจารย์รักษาให้ฟรีจ่ายค่าที่พักแแล้วก็ค้างคืน
อืม อืม
เออนะ
ค่ะ
มาหาที่พักวันไหนถ้าว่างน่ะอนาคตน่ะ
หาที่พักใกล้ๆค่ะ สองสามคืนสี่ห้าคืนจะได้มา
มีบ้านพักอยู่ค่ะ
อ๋อมีบ้านพักกรุงเทพอยู่แล้ว
ซ้
มีบ้านพัก
มีฮะ
ว่างก็แวะมาได้เรื่อยๆเราช่วยฟรีอยู่แล้ว
อืม
อ่ะฝาปิดหน่อยปิดซ้ายอีกที มองตอนนี้เห็นหน้า เห็นเสื้อดำไหม
เห็นฮะเห็น
เห็นหน้าชัดไหม
เขาชูนิ้วกันนะ
ชูนิ้วด้วย
ชูนิ้วโอ้
ชูนิ้วกี่นิ้ว
สุดยอดแล้ว
เดี๋ยวนะ
ชูกี่นิ้ว
จริงๆผมมันสายตายาวอยู่แล้วนะ
ชูกี่นิ้ว
2 นิ้วอ่ะ
ำอ่าสวยไหมคะสวยไหม
โอ้ยเขาสวยอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
ไม่เห็นแต่แรกแล้วไง
เห็นไหม จากแรกถูกต้องไหมพี่
อ๋อ
ถ้าปิดตาซ้ายตาขวามองได้แต่รู
รู
อืม
ไม่เห็นภาพหน้าไม่เห็นภาพคนนะ
อ่า
อืม
อ่า
ใช่ไหมคุณหมอท่านวินิจฉัยแล้วว่าเป็นอะไรนะ
ครับ
เส้นเลือดตัด
เลือดอุด เลือดไปอุดในเส้น
เลือดอุดตัน
เส้นประสาทตา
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 อืม
อ่า
แต่ผมวินิจฉัยว่า เส้นเลือดตรงตามันขาด
อืม
สมอง เหมือนสมองเนี่ย เส้นเลือดอ่ะ
บวม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บวม เลือดเลี้ยงสมอง
เส้นเลือดตีบ
หมายถึงสมองอ่ะเขาเรียกว่าเลือดคั่งในสมอง
อืม
ผมวินิจฉัยคนละเรื่องเลยนะ
อืม
ผมมาอีกแนวเลยนะ
อืม
และผมใช้พลังจิตขอพลังจิตเบื้องบนน่ะพระพุทธเจ้าอาราธนาพระพุทธเจ้าและพลังจิตผมอ่ะอัดพลังเข้าไป
อ่า
อืม
แป๊บเดียวเห็นไหม
อ่า
ชัดไหม อ่ะดูจากเห็นแต่รูนี่เห็นหน้าคนแล้วก็ชู2นิ้ว
อ่า
เนี่ยแล้วก็ถ่าย
อ่ะดีขึ้นไหม
อืม
พี่ว่าอย่างนี้ปาฏิหาริย์ไหม
ก็จะดีต้องสัก 50%
โอ้ยไม่
50% ไหมอาจารย์
ฮะ
ให้50สัก50%
ก็ต้องค่อยๆทำมันไม่ทำครั้งเดียวหายเป็นไปไม่ได้
อ่า ใช่ค่ะใช่มันต้องใช้
อืม
เพราะว่าเนี่ยเขาคือสภาพ
เวลา
ถ้ามองเห็นแต่รูก็คือบอดแล้วนะ
อ่า
คืออย่างนี้
จริงไหมอาจารย์นี่เห็นแต่รูอย่างเดียวอะพี่ว่าชีวิตเห็นแต่รูอย่างเดียวอะ
หมอเขาวิจัยว่า
บอด
ถ้าเกิน4 ชั่วโมงเนี่ยมันขึ้นสโตรกอะถ้าขึ้นสมองเนี่ย ก็อัมพฤกษ์อัมพาตนะ
อ่ะ
แต่นี่มันไม่เข้าที่ตา
เออ
ใช่ไหมเนี่ย
อ่ะแล้วก็มาหาผมแล้วช่วยฟรี
อืม อืม
ทีนี้ตาก็เริ่มใช่ไหม
อืม
เห็นหน้าแล้วเห็นอะไรแล้ว
เอาอะไรอาจารย์
อ้าวโอเค ค่อยๆทำไปนะพี่นีเรียบร้อยนะครับ
อืม
เดี๋ยวมี